ของก๊องแก๊งแบบเนี้ยมันจะขายได้หรอ เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีไหมอะไรอย่างเงี้ย ไอ้คำอะไรพวกนี้เป็นคำที่เราแบบ เราคิด แบบบางทีเราก็แอบคิดขึ้นมาตอนเราทำธุรกิจนี้ขึ้นมา Hi ทุกคน เราชื่อข้าวแพงนะ ตอนนี้เราอายุ 17 แล้ว ก็คืออยู่ม.5 ซึ่งธุรกิจที่เราทำก็คือธุรกิจร้านกำไลลูกปัด ก็คือมีทั้งแบบกำไลเชือกเทียม แล้วก็กำไล eye pin แต่ว่าร้านเราเรียกกำไลเหล็ก มีกำไลเชือกเทียมกำไล eye pin แล้วก็มีพวกกำไลที่มันจะเป็นกำไลเส้นเอ็นที่ร้อยแบบเป็นทรงนั้นทรงนี้ ก็คือร้านเราทำได้หมด คือทำเป็นหมดทุกแบบเลยค่ะ โม <laughs> แต่ทำเป็นจริงๆ ถ้าสมมติว่าอยากสนใจกำไลลูกปัดก็ IG นี้เลย สามารถทักบอกได้เลย แล้วธุรกิจนี้เริ่มมาได้ไง คือธุรกิจเนี้ยเราเริ่มมาจากตอนนั้นอะคือมันเป็นช่วงปัจฉิมใช่ไหม คือมันตอนเริ่มครั้งแรกเลยนะ เราไม่ได้เริ่มเป็นกำไล เราทำเป็นพวงกุญแจก่อน ซึ่งพวงกุญแจที่เราทำมันจะแบบ มันจะอะไรแบบนี้ อะไรแบบนี้ นี่แบบนี้ มันจะหน้าตาแบบนี้ ซึ่งแบบมันง่ายต่อการทำมากๆ ในตอนนั้นนี่มันจะแบบแบบนี้อะไรเนี้ย ตอนนั้นเราก็แบบขายไม่แพงนะ ก็20กว่าบาทนี่ ก็ลงทุนตอนแรกก็คนละ200 200กับมินนี่ ก็เป็นทั้งหมด400เราเริ่มตอนแรก400แต่ว่าเราทำเป็น eye pin ใช่ไหม ทุนตอนแรกมันจะแพงตรงที่ว่ามันไม่ได้ซื้อแค่ลูกปัด เราต้องซื้อเขาเรียกอะไรครีมด้วย อ่ะ ทีนี้พอเราทำธุรกิจนี้ไปสักพักปุ๊บก็เหนื่อย ก็คือขี้เกียจอะขี้เกียจทำแล้วก็เลยพักไปแล้วทีนี้มันก็จะมีช่วงหนึ่งที่แบบมีออฟกับแก้มเข้ามาแบบอยากทำอะไรอย่างนี้แล้วเราก็รู้สึกโอ้ยเพื่อนดูมีไฟว่ะเราก็เลยมีไฟด้วยทีนี้เราก็เริ่มทำมาแล้วรอบนี้ก็คือเริ่มทำตอนม.3แล้วก็คือจริงจังเลย เป็นแบบทำจริงจังลงจริงจังลงรูปจริงจัง แล้วคนรอบข้างก็ support มากๆทำให้เราแบบธุรกิจเราสามารถไปต่อได้ตอนนั้นก็คือเยอะอะรายรับเยอะรายจ่ายก็เยอะเหมือนกัน แต่ว่าเราก็แบ่งให้เพื่อนๆตลอด มันจะเป็นแบบกินตัวรายรับรายจ่ายกินตัวแบบพอดีตัวเลย ทีนี้ มันก็จะมีช่วงแบบช่วงม.4 ใช่ไหมเราทุกคนก็แบบแยกย้ายกัน คนละที่แก้มก็อยู่ห้องอื่น มีเรากับออฟยังอยู่ห้องเดียวกันอยู่ แล้วก็มินี่ไปอยู่โรงเรียนอื่น แต่เราคิดว่ามันจะเจ๊งหรือเปล่าวะ เพราะแบบทุกคนไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วอะแต่ทีเนี้ยสรุปคือมันไปได้สวยเว้ย ตอนนั้นคือไปได้สวยมาก ตอนนั้นอะเราไลฟ์ด้วย เราไลฟ์ TikTok ไลฟ์ TikTok ตอนนั้นเราแบบเริ่มไลฟ์ไลฟ์ทุกวันเลยไลฟ์เป็นเดือนอะจนทีนี้เริ่มมีคนแบบอัลกอริทึมมันก็เริ่มจำเราได้ใช่ไหม มันก็ส่งคนมาดูแล้วก็แบบช่วงนั้นคือขายดีมาก แล้วพอเปิดเทอมมามินี่ไปอยู่โรงเรียนอื่น ก็มีกลุ่มลูกค้าที่เป็นเพื่อนของมินี่ที่อยู่โรงเรียนอื่นอีก แล้วก็โรงเรียนเราก็ยังมีกลุ่มลูกค้าอยู่ แล้วก็มีทั้งแบบออนไลน์ตอนนั้นคือเยอะมากๆ แล้วเราก็ไปขายของที่ตลาดด้วย ซึ่งตอนนั้นคือเป็นช่วงที่แบบเฟื่องฟูอะแต่ทีนี้มันก็เป็นพอมันไปช่วงนั้นใช่ไหมก็จะเริ่มมาช่วงเรียนช่วงสอบอะไรอย่างนี้ทำให้แบบเริ่ม เราก็ทำได้น้อยลง ทุกคนทำได้น้อยลง และ TikTok เราก็โดนแบน TikTok ช่องนั้นเป็นช่องที่เราทำมันนานมาก แบบกว่าจะมีคลิป mass กว่าจะนั่นกว่าจะนี่คือมันนานมากๆ แล้วผู้ติดตามตอนนั้นกำลังจะถึง1,000คนแล้ว ซึ่งทุกคนอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันเยอะ แต่สำหรับเราอะมันเยอะมากๆ เพราะเราใช้ความพยายามมากๆในการทำให้ผู้ติดตามช่องนั้นแบบถึงเท่านั้น มันก็เลยเป็นแบบช่วงที่เรารู้สึกแบบท้อ ท้อมากๆว่าแบบ เออ แบบทุกอย่างมันดูไม่เหมาะ มันดูแบบหรือเราจะเลิกดีวะตอนนั้นอะเราก็คิดขึ้นมา แต่ทีเนี้ยด้วยความที่แบบตอนนั้นอะทุกคนอะ support เรามาก คนรอบตัวเราก็ support เราเพื่อนในทีมเราก็คือมินนี่ออฟแล้วก็แก้มก็คือ แบบ เออไม่เห็นมีใครเขายอมแพ้เลย แล้วก็รู้สึกว่าเราอะไม่ควรจะยอมแพ้ที่สุดแล้วเว้ย เราก็เลยเริ่มทำมาใหม่ตอนเนี้ย ก็คือตอนนี้ตอนที่เราเริ่มทำมาใหม่คือตอนนี้ แบบคนซื้ออะไรนี้ก็เริ่มหายไปแล้วแบบช่อง TikTok เราก็เริ่มใหม่ แต่ว่าเราก็ยังเริ่มต้น เราก็แบบเริ่มทำช่องเริ่มทำหลังบ้านแบบจริงจังมากขึ้น ตอนนี้เราเริ่มใหม่ทุกอย่าง และเริ่มใหม่เหมือนทุกคนที่กำลังจะเริ่ม ถ้าทุกคนกดมาดูคลิปนี้แล้วอยากเริ่มทำธุรกิจลูกปัด ตอนนี้เราเริ่มใหม่พร้อมทุกคน แล้วก็สู้ไปด้วยกัน แล้วแบบปัญหาที่เราเจออะมันก็ทำให้เราเติบโตแล้วเราก็ได้ลองคิดแล้วก็ทำอะไรใหม่ ๆ มากขึ้น ซึ่งตอนนี้เราก็กำลังพัฒนาอยู่นะทุกคน เป็นกำลังใจให้เราด้วย ฝากช่องเราด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเกี่ยวกับธุรกิจที่เราทำว่ามันจะเป็นยังไงในอนาคตเรื่อยๆ ถ้าอยากรู้ว่าธุรกิจเราจะเป็นยังไงต่อก็ติดตามช่องนี้ไปเลย บาย